น้องเมย์ ณัฐพัฒน์ พงษ์ประพันธ์ สาวหน้าคมจากนครปฐม วัย ยี่สิบเจ็ด ปี คว้ามงกุฎนางสาวไทยประจำปี สองห้าหกสาม เป็นนางสาวไทยคนที่ ห้าสิบสอง เธอจะทำหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ทูตวัฒนธรรมการท่องเที่ยวของประเทศไทย เป็นครั้งแรกที่มีการจัดประกวดนางสาวไทยนอกเขตกรุงเทพมหานคร โดยย้ายมาจัดที่จังหวัดเชียงใหม่ ณ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ เจ็ด รอบพระชนมพรรษา รอบรองชนะเลิศเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมา มีการประกวดคัดเลือกตำแหน่ง Fast Track ซึ่งหมายเลข Lucky Number หรือหมายเลข สิบสาม น้องณัฐพัฒน์ นามสกุล พงษ์ประพันธ์ ก็ได้เข้ารอบโดยอัตโนมัติ พร้อมกับอีก สิบห้า สาวงาม รวมเป็น สิบหก สาวงาม ที่ออกมาโชว์ในชุดว่ายน้ำที่สวยงามอลังการ ความตื่นเต้นได้ทวีความยิ่งใหญ่และใจเต้นตุมตามของผู้เข้าประกวด เมื่อมีการประกวดผู้เข้ารอบ สิบ คนในเวลาต่อมา ผู้ทำหน้าที่เป็นพิธีกรก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของชาวเชียงใหม่ คือน้องอันนบกิติคุณ มาคู่กับน้องอลิซาเบธ ทั้ง สิบ หมายเลขได้ออกมาตอบคำถามให้คณะกรรมการได้ฟัง คนละ สี่สิบห้า วินาที เป็นครั้งแรกที่มีการจัดประกวดนางสาวไทยนอกเขตกรุงเทพมหานคร โดยย้ายมาจัดที่จังหวัดเชียงใหม่ ณ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ เจ็ด รอบพระชนมพรรษา รอบรองชนะเลิศเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมา มีการประกวดคัดเลือกตำแหน่ง Fast Track ซึ่งหมายเลข Lucky Number หรือหมายเลข สิบสาม น้องณัฐพัฒน์ นามสกุล พงษ์ประพันธ์ ก็ได้เข้ารอบโดยอัตโนมัติ
เมย์เป็นเพียงผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งนะคะ ที่ตั้งเป้าหมายความฝันของตัวเองอย่างชัดเจน และเมย์เชื่อว่าความฝันจะไม่สำเร็จได้เลยค่ะ ถ้าเราทุกคนไม่พยายาม และในคืนนี้ที่เมย์มายืนอยู่ตรงนี้ เพราะเมย์ไม่เคยหยุดเรียนรู้ และก็ไม่เคยที่จะหยุดพัฒนาค่ะ เมย์อยากจะบอกกับทุก คนว่าไม่มีใครพาให้คุณไปถึงฝันได้ นอกจากตัวของคุณเอง If you don't succeed in the first time, don't stop and don't give up. I
ตลอดเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมานะคะ บินได้ความทรงจำมากมาย ได้ประสบการณ์ที่บินหาที่ไหนไม่ได้ และทั้งชีวิตนี้บินก็คงไม่มีมันอีก มันคงหาไม่ได้แล้วจริงๆกับการที่บินที่วันนั้นยังเป็นเด็กเนิร์ดๆใส่แว่น
พร้อมกับ อีกสิบห้าสาวงาม
ได้มายืนตรงนี้
รวมเป็นสิบหกสาวงาม
ตรงหน้าผู้คนแบบนี้
ที่ออกมาโชว์ในชุดว่ายน้ำที่สวยงามอลังการ
บินอยากบอกทุกคนว่า บินโชคดีค่ะ
ความตื่นเต้นได้ทวีความ
ที่ได้เป็นนางสาวไทยในยุคของโควิด
ยิ่งใหญ่ และ
สิบเก้า
ใจเต้นตูมตามของผู้เข้าประกวด
เพราะมันยิ่งทำให้การเป็นนางสาวไทยและการเป็นเภสัชกรของบิน
เมื่อมีการประกวดผู้เข้ารอบสิบคนในเวลาต่อมา
มีความหมายมากขึ้น
ผู้ทำหน้าที่เป็นพิธีกร
และตอกย้ำว่า
ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน
การเป็นนางงามไม่ใช่แค่เพื่อความสนุก
เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของชาวเชียงใหม่
หรือเพื่อชื่อเสียงอย่างเดียว
คือน้องอันนบกิติคุณ
แต่มันยังทำให้ชีวิตของนางงามคนนี้
มาคู่กับน้องอลิซาเบธ
อยากมีชีวิตส่วนหนึ่งที่ก้าวเดินต่อไปเพื่อทำอะไรให้สังคม
ทั้งสิบหมายเลข
เพื่อเป็นตัวอย่างเพื่อทำอะไรให้คนอื่น
ได้ออกมาตอบคำถาม ให้คณะกรรมการได้ฟัง คนละ สี่สิบห้าวินาที
ทุกคนอาจจะเห็นบินประสบความสำเร็จในการเป็นนางงามระดับโลกค่ะ
มีการแสดงจากศิลปิน
Miss International
บี ฟีไฟว์
แต่บินคงก้าวไม่ถึงจุดนี้ถ้าไม่มีเบื้องหลัง บินจึงอยากใช้โอกาสการอำลาตำแหน่งนี้ในเวทีอันทรงเกียรตินี้ เวทีที่บินรักในการขอบคุณค่ะ คนและกลุ่มแรกที่บินอยากขอบคุณคือครอบครัว ขอบคุณค่ะ บินไม่เคยถูกจำกัดความสามารถเลยค่ะ ตั้งแต่บินโตมา ถ้าบินรู้สึกว่าบินอยากทำอะไร บินจะได้ทำ ครอบครัวพร้อมสนับสนุนทั้งหมด ตอนนั้นบินเป็นแค่เด็กเภสัชอ้วนๆ บินแค่อยากประกวดนางงาม บินเดินไปบอกครอบครัว ครอบครัวก็แค่ เอ้า ไปเหรอ ได้ แล้วก็ทุกคนก็ช่วยกันแชร์ Facebook ค่ะ ซึ่งบินบอกเลยว่าวันหนึ่งเนี่ย มีไม่ต่ำกว่าร้อยโพสต์แน่นอนค่ะ กลุ่มคนต่อมานะคะ คือกองประกวดนางสาวไทยค่ะ ทุกคนเลย ทั้งผู้ใหญ่ทีมงาน พี่เลี้ยง หรือเพื่อนๆ ขอบคุณที่รักบิน ขอบคุณที่รักในตัวตนบิน เลือกบินขึ้นมาปกป้องบิน แล้วก็ทำให้บินสง่างามที่สุดในตลอดหนึ่งปี ต่อมาทีมงานที่ส่งบินไป Miss International ขอบคุณพี่หนุ่มนะคะ แล้วก็ทีมงานไฟไม่ป่า <laughs> ทุกคนอาจจะยังไม่เคยรู้เกี่ยวกับทีมงานนี้นะคะ เพราะว่า บินจะเล่าให้ฟัง คือตอนนั้นน่ะเหลือเวลาอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า วันก่อนจะต้องไป Miss International บินไม่มีทีมในการดูแลที่จะไปเลยค่ะ เรามีแค่ทีมพี่เลี้ยงเล็กๆที่ช่วยเหลือกัน แต่เราไม่ทำให้มันเล็กอย่างนั้นต่อไปค่ะ พี่เลี้ยงทีมงาน พี่หนุ่ม ทุกคนพยายามหาคนที่มีฝีมือดีที่ดีที่สุดที่จะช่วยบินในการไปเป็นตัวแทนประเทศได้อย่างสง่างามในเวลานั้นให้ได้ แล้วสุดท้ายทุกคนก็มารวมกัน โดยที่การลงทุนของพวกเขา เขาอาจจะไม่ได้อะไรคืนมาเลยก็ได้ เพราะผู้หญิงคนนี้ก็ดูไม่มีความหวังที่จะได้ตำแหน่งอะไรของระดับโลกมา พวกเราเจออุปสรรคมากมายค่ะ บินก็เพิ่งรู้หลังจากที่บินได้ตำแหน่ง เจอทั้งคำคอรหา เวลาที่มีจำกัด การ support หรือการสนับสนุนในตอนนั้นก็โดนปฏิเสธมาเยอะค่ะ แต่บินแทบไม่รู้เลย เพราะว่าในตอนนั้นบินรู้สึกแค่ว่าบินอยากตื่นมาฝึกฝน บินอยากตื่นมาทำกิจกรรมใน ยี่สิบห้า วันนี้เหลือเกิน เพราะบินสนุก และบินก็ได้ยินคำที่เป็นพลังบวกตลอดเวลาว่า พี่เชื่อว่าบินทำได้ พี่เชื่อว่าบินเป็นนางงามระดับโลกได้ บินทำได้แน่นอน
ห้าแสนบาท
และผู้ที่ครองตำแหน่ง นางสาวไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้แก่หมายเลข เอ็ม ที หนึ่งสองค่ะ ณัฐพัฒน์พงษ์ประพันธ์ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
นั่นก็หมายความว่ารองอันดับหนึ่งก็คือ เอ็ม ที หนึ่งเก้า นิทการอักษรวัน ขอเสียงปรบมือให้กับนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณัฐพัฒน์พงษ์ประพันธ์
และนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ คุณบิ้นเภสัชกรหญิงสิริธรลีอารามวัฒน์เป็นผู้มอบมงกุฎค่ะ
ซึ่งมงกุฎนะครับได้รับแรงบันดาลใจจากสายน้ำเชื่อมสองแผ่นดินรุ่งเรืองอารยธรรมจากเส้นสายลายโค้งเกลียวคลื่นของแม่น้ำเจ้าพระยาในยามอาทิตย์ใกล้อัสดงเชื่อมโยงวัฒนธรรมสองวัฒนธรรมเข้าด้วยกันสู่วัฒนธรรมล้านนานำเสนอความเป็นไทยร่วมสมัยออกแบบโดยคุณชวลิตแห่งก๊อตไดมอนด์รังสรรค์การผลิตโดยสิริไทยเจมส์
แสดงความยินดีด้วยนะคะ และขอเรียนเชิญนายกสมาคมนักเรียนเก่าวชิราวุธวิทยาลัย ในพระบรมราชูปถัมภ์ พลตำรวจโทอรรถกฤษ ภารีฉัตร เป็นผู้มอบวชิรคทาค่ะ พร้อมด้วยช่อดอกไม้
เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปของสำนักข่าวเก้าล้านวิว โปรดกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วย